ก็มาแลกกับด็อกเตอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ เราจะแลกพิมพ์เขียว reactor นั่นเองนะครับผมที่เราจะได้ก็คือ 30% นะครับไอ ATK สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJG ESport Channel อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะพามาทำแผ่นชิป หรือว่าแผ่น Reactor นะครับผม โดยวิธีการทำนั้นก็ไม่ได้ยากนะครับผมเพียงแค่เราไปทำภารกิจนะครับผมนี่เลยก็คือเราไปทำ bug Gold Card 8 wave นะครับผมตามคลิปที่ผมเคยแนะนำไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็เก็บสะสมรวบรวม Gold Card นะครับผมเก็บให้ได้มากที่สุดนะครับผมแล้วก็เอาไปแลกกับเป็นจำนวนถังน้ำมันนะครับนี่กรณีถ้าเราจะไปแลกก็คือเราสามารถที่จะไปแลกตรงทางเข้าด่านตรงเลยเช่นกันนะครับผม นี่นะครับผมก็มาแลกกับด็อกเตอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับผมเขาจะต้องให้เราใช้ Gold Card นะครับจำนวน 50 ชิ้นในการแลก 1 ถังนะครับผมแต่ตอนนี้ผมแลกมาแล้วนะครับผมได้มาจำนวนทั้งหมด 109 ถังกันเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาถังน้ำมันทั้งหมดเนี่ยไปแลกกับแผ่นชิปนะครับเพื่อที่จะไปลุ้นแผ่น STR Supplement หรือว่าแผ่น Defense แผ่นอะไรต่างๆนะครับผมอันที่ดีที่สุดณตอนนี้ที่มีราคาน่าจะเป็นแผ่น STR นะครับผมราคาน่าจะตกอยู่ที่ 40M เลยทีเดียว โอเค งั้นเดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยแลกนะครับ ก็จะต้องมาคุยกับ NPC ตัวนี้ก่อนนะครับผม นี่กับโอแมนนะครับผม แต่ตอนนี้คือผมคุยแล้วก็คือเขาจะให้เราไปหาถังน้ำมัน1ถังนะครับ แล้วก็เอาถังน้ำมันมาให้กับคุณลุงโอแมนคนนี้นะครับผม หลังจากที่เราทำภารกิจเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสามารถแลกถังน้ำมันเป็นเสื้อ Excellent Suit กับ Excellent Wing ได้นะครับ โดยใช้ Fuel กับตัว Material นะครับผม Steel ในการแลก หรืออีกอันนึงคือเราจะแลกพิมพ์เขียว Reactor นั่นเองนะครับผม มาลุ้นสิครับว่า 109 ถังเนี่ยเราจะแลกของแผ่น STR หรือว่าแผ่น Strength เนี่ยได้จำนวนกี่ชิ้นนะครับผม โอเค ไอ้ตัวนี้เราเอามาเพื่อเป็นเคสนะครับผม 109 ถัง แต่เราจะแลกได้จริงๆ แค่ 105 ถังหาร 5 นะครับ มันก็จะตกอยู่ประมาณ 21 ชิ้นนะครับ ส่วน Gold Card นี้ก็เอามาเป็นเคสนะครับผม เอาไว้สำหรับแลกดูซิว่าเราจะได้ของแผ่น STR หรือเปล่า งั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผม คุยกับตัว Protro 09 นะครับผม เพื่อทำการที่จะยืนยันในการสร้างพิมพ์เขียวอันที่1ลิกพิมพ์เขียว โอกาสที่เราจะได้ก็คือ 30% นะครับ แต่ถ้ามันไม่ติดปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นพวก Iron Ore ATK Supplement นะครับผม ไม่แน่ใจว่ามีราคาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ประเดิมมาอันแรกก็คือได้ NTK เลยทีเดียวโอ้ยครับผมอันนี้คือภารกิจเราคือจะหาแผ่น STR นะครับ ว่าเราจะได้อันที่ 2 หรือเปล่า เอ้ยชุบ บีกินนะครับลุ้นอันที่ 3 ต่อนะครับผมเปิดมาประเดิมสวย อันที่ 3 มันจะต้องมาRecovery RX 201 นะครับ ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ อาจจะต้องเป็น 202 นะครับผม แต่ก็ถือว่าค่อนข้างดีแล้ว ไปต่อครับ Iron Ore ได้ 1 เสีย 1 นะครับผม อันที่ 5 ไป Iron Ore ขอพักเบรกแป๊บหนึ่งนะครับผมตอนนี้ผ่านไปแล้วทั้งหมด 6 ชิ้นแล้วนะครับผมไปกันอย่างรวดเร็วเลย ชิ้นที่ 7 ครับผม ขอให้ได้ ขอให้โดน STR มาไหมโอ้ S มาแล้วแต่ TR ยังไม่มานะครับผมแต่ว่าเป็น MSP แทนนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ เดี๋ยวเราค่อยไปเช็คราคากันดูนะครับผมว่าราคามันตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เอ้ยเอ้ย201น่าจะเป็น 202 ไปต่อครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลง Wind Resistance นะครับผม ป้องกันธาตุลมเหรอ ต่อไป Begin ท่องไว้ท่องไว้ในใจนะครับผมเอา STR มาให้ได้ 1 2 3อึ๊บ Iron ไม่เอา ตอนนี้ถังน้ำมันเราเหลืออีก 59 ถังแลกได้อีก 11 ชิ้นนะครับ เอาไปครับผมเอ้ย Defense โอ้ยอันนี้มีราคานะครับผมถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 4M เลยทีเดียว ไปต่อครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลง วันนี้ Earth Property React นะครับผมแปลงธาตุให้เป็นเกาะธาตุดิน ต่อครับผม เอ้ย Steel ก็มานะครับ ยาวไปครับผมเหลืออีก44ชิ้น 1 2 3อึ๊บ Begin ก็โหขอลุกนั่งสัก10ทีได้ไหมจุ๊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 ไปครับผมลุกนั่ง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  ไม่ได้นะครับสูตรนี้ไม่ได้เหมือนกันแล้วอีก30ถังแล้วนะครับผม ไกลแล้วใกล้จะเป็นความจริงแล้ว SGR จะมาหรือเปล่า มารอบนี้แหละ ตึง201มาทำไมเยอะแยะครับเนี่ย โอ้โหขอเป็นแบบ202ได้ไหมจึงกลายเป็น Iron แทนซึ่งงั้นนะครับตอนนี้ก็เหลืออีก20ถังสุดท้าย โอกาสติด 30% เท่านั้นไปครับผม MHP มาอีกแล้วเมื่อกี้ MSP ตอนนี้ MHP นะครับผมเอาให้ครบทุกธาตุยกเว้น STR ใช่ไหมไปครับผมตีโฮลี่202มาเร็วครับผมว้าวว้าวว้าวอันนี้มีราคานะครับผมคนนี่แบบนิยมใช้กันเยอะอยู่นะครับราคาน่าจะไม่ต่ำกว่า 4-5M เลยSTR ใกล้จะมาแล้วเหลืออีก2ครั้งเท่านั้น Steel มา แล้วก็ครั้งสุดท้ายของเรามารุ้นกันครับผมว่า STR จะมาหรือเปล่า โอ้โห Magic Segment อันนี้ก็เหมือนจะมีราคาเช่นเดียวกันนะครับ ว้าว ก็ถือว่าโอเคนะครับผมไม่เจ๊งแล้วก็อาจจะได้กำไรด้วยนะครับ ตอนนี้คือถังน้ำมันเราหมดแล้วนะครับ ขาดอีก1ถังไหนลองดูซิว่าแถวนี้เขามีขายน้ำถังน้ำมันกันไหมนี่100,000เลยนะครับผมออกมาอีกสัก100,000มาลุ้นอีกอันนึงอันสุดท้ายนะครับว่าแถมให้นะครับผมเป็นโบนัส charm ไปครับผม แลก Detector เอา STR มาให้ได้ เป็น Earth สักงั้นนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม งั้นเดี๋ยวเราลองไปเช็คราคากันดูสิครับว่าราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ รวมแล้วทั้งหมดตอนนี้เราลงทุนไป 110 ถังนะครับผม ก็คือถ้าคิดเป็น M ก็ตกถังละ 100K ก็ 11M เลยทีเดียว โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองไปเช็คกันดูนะครับว่าที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่กันบ้างนะครับ หลังจากที่เราได้ของมาแล้วนะครับผมก็คือแบบว่าถือว่าได้ปริมาณเยอะอยู่นะครับ ก็มาลุ้นดีครับว่าของที่เราได้มาเนี่ยมันจะมีราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ ถ้าเทียบกับการลงทุนไปเมื่อกี้ก็ประมาณ 11M ใช่ปะไหนลองเช็คดูราคา Oil Fuel ดูซิอ๋อ 72K นะครับผมตีไปกลมๆสัก 75K ละกันนะฮะคูณ 110 ก็คือเท่ากับ 8.25M นะครับผมตีไปกลมๆ 8M แล้วกันนะครับแล้วเรามาลุ้นกันครับว่าที่เราลงทุนไป 8M เนี่ยมันได้กำไรเท่าไหร่บ้างนะครับ เมื่อกี้เราเปิดมาแผ่นแรกเราได้ ATK Supplement ใช่ไหม Attack Supplement นะครับผม โอ้โห เปิดมาก็ 18M แล้วนะครับผม ก็ถือว่า ATK แผ่นเดียวก็คือกำไรเละแล้วนะครับผมก็คือแบบ รอบนี้ถือว่าใช้ได้ไม่ขาดทุนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นแผ่นที่ 2 ต่อนะครับ เหมือนว่าจะได้ Defense ใช่ปะนี่ Defense Supplement ไม่ค่อยแพงนะครับ 3.2 ก็คือ 18 บวก 3.2 ก็เป็น 21M แล้วนะครับผม แค่ 2 แผ่นนี้ก็คือกำไรเหนาะๆแล้วนะครับผมแล้วก็มี 202 อีกนะครับ ที่บอกว่ามันพอมีราคา อีก 6.5M นะครับผมเป็น 30M ว้าวว้าวว้าวแล้วก็ไหนลองเช็คดูอันที่แบบว่าน่าจะมีราคาลองดูเป็น MHP ดูนะ ว่าน่าจะมีราคาหรือเปล่านะครับผม MHP ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ MSP ก็ไม่แพงเลยนะครับผมไม่เป็นไร โดยรวมแล้วก็คือถือว่าไม่ขาดทุนนะครับ ก็คือว่ามีกำไรอยู่นะครับผมสำหรับในการเปิดรอบนี้นะครับโอ้โหก็คือจบได้สวยเลยได้ ATK Supplement มา 1 แผ่นนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็คืออยากจะได้เป็นแบบ STR ซะมากกว่านะครับผมก็คือ STR Supplement แบบนี้นะครับผม 40M นี่ก็คือแบบว่าคุ้มที่สุดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็คือถือว่าได้ลุ้นกันบ้างนะครับสำหรับการที่เราสะสม Gold Card มาถึงขนาดนี้นะครับ จะประมาณนี้นะครับผมในการทำภารกิจแลกตัวแผ่น Supplement หรือว่าแผ่นพิมพ์เขียวนะครับผมเบื้องต้นล่าสุดก็คือกำไรเนาะๆเลยนะครับประมาณเกือบ 30M เหมือนกันนะครับโอเค ก็คืออย่างน้อยก็คือการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาลงทุนด้านนี้หรือว่าอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะมาสุ่มเสี่ยงแผ่นพิมพ์เขียวแบบผมแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมโอเค ในส่วนของเนื้อหาคอนเทนต์ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบแล้วก็ถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปทำคอนเทนต์แบบนี้ได้อีกเรื่อยๆนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ สุดท้ายต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ